หรอโอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Soundpad นะครับ ให้เรามาที่เว็บนี้นะครับ เว็บนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสนใจข่าวนะครับ มาที่เว็บนี้นะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ ตัวคนใช้ 32 บิตหรือ 64 บิตครับ แล้วผมใช้ 64 บิตครับ กดดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ มาที่แอปตัวนี้ครับ มาขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็กด next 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 เลยนะครับ กด next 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 พอ next next ให้เราติ๊กถูกทุกอย่างนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ เพื่อการรีคอมนะครับผม เราจะเห็นอะไรติ๊กให้หมดนะครับผม แล้วก็กด yes เพื่อรีคอม พอกด yes ปุ๊บ รีคอมเสร็จปุ๊บ แล้วมันจะเด้งมาหน้านี้ครับ มันจะแบบเปิดคอมมาใหม่ๆเลยนะครับผม พอเปิดคอมมาใหม่ให้เรามาที่ Soundpad ถ้าไม่เห็นตรงนี้เรามาที่คลิกปุ่ม Windows เรามาดูตรงนี้ ว่ามันมี Soundpad ไหม ให้เรามาที่ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ตั้งค่าอะไรบ้าง ธรรมดามันจะตั้งค่าอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ 89 พิกเซลนะครับ ถ้าเราอยากปรับเป็นเสียงดังก็ปรับเยอะได้ครับ ถ้าวิธีการแบบไมค์แบบไม่ได้ยินนะครับ ให้เรามาตั้งค่าที่ตรงนี้ครับ อุปกรณ์นะครับผม แล้วก็ให้เราติ๊กติ๊กติ๊ก อันมันจะขึ้นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นสีแดงก็ติ๊กอันอื่นนะครับผม แล้วกดตกลงครับ โอเค คือโปรแกรม Soundpad นี้ทำอะไรได้บ้างครับ วิธีการทำนะครับ ก็เราจะสามารถตั้งคีย์ได้นะครับ สมมติผมกดเลข5เลข5ผมจะเอาตัว ผมว่าผมจะเอาเสียง อันนี้ละกัน เสียงละ ผมจะเอาเสียงนี้ผมตั้งเลข6กด6กด5ประมาณนี้นะครับ Soundpad นี้มีแค่นี้นะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ผมแจกนะครับ ไว้ที่ใต้ลิงก์ใต้คลิปนี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับ ฝากเข้าดี Happy Shop ด้วยนะครับสำหรับ